อันนี้ยาวหน่อยแต่ว่า อ้าว เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะครับ โอเค อ้าว เดี๋ยวนะ อ่ะ มาละ เขาถามว่า สวัสดีครับพี่ประภาส อยากให้ช่วยไกด์เส้นทางหน่อยครับ คือผมเพิ่งเรียนจบแล้วเริ่มทำงานบริษัท แต่ career path ไม่ใช่การเป็นพนักงานที่ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะศึกษาอ่านหุ้นมาและลงทุนมาตั้งแต่ช่วงเรียนมาสักพักแล้ว ก็ยังไม่ได้เก่ง
ว้าว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คิดว่ามั่นใจว่าตัวเองสามารถศึกษาและพัฒนา และเก่งขึ้นได้แน่นอนถ้าทุ่มเทไปเรื่อยๆ อยากรู้ว่าควรวาง route และ action อย่างไรในหน้าที่การงาน ควรจะทุ่มเทเพื่อไต่ระดับกินเงินเดือนแล้วเอามาลงทุน ซึ่งเวลาในการศึกษาหุ้นก็จะน้อยลง หรือผมควรทำคู่กันแล้วรอจนเริ่มมั่นใจในวิธีของตัวเอง ว่าได้สามารถยืนระยะได้แน่ๆถึงจะลาออกมา ทุกวันนี้ทำงานแต่ใจก็ยังอยากอ่านหุ้นอยู่เรื่อยและรู้สึกว่าตอนอ่านหุ้นมีความสุขกว่าตอนทำงานมากครับ แล้วก็การหาข้อมูลเชิงลึกของบริษัทและข้อมูลในการนำมาประเมินมูลค่าหุ้นหาได้จากไหนบ้าง ถ้าหา เอ็ม ดี แอนด์ เอ of Day หมายเหตุประกอบงบไม่มีให้ แล้วถ้าอย่างโทรถาม ไอ อาร์ สำหรับข้อมูลบางอย่างที่พลาดโทรทุกไตรมาสหรือทุกเดือนเลยไหมครับ มีสองคำถาม อ้าวคำถามแรกก่อน
เอาคำถามสุดท้ายก่อน
ได้เออ <chuckles>
<coughs> หาข้อมูลเชิงลึกก็คือ
ครับ
เอ่อ บางเคสที่ <coughs> บริษัทนั้นอาจจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่อาจจะแบบ
อืม
critical อยู่อะไรอย่างเงี้ย พี่อาจจะโทรหาทุกเดือนครับ
อืม
ก็โทรหาบ่อยเหมือนกันครับ โอเค
ครับ
อ่ะ กลับมาคำถามแรก <coughs> นะครับ ก่อนอื่นบอกเลยว่าพี่ชอบประโยคนึงมากนะที่บอกว่า เอ่อ อ่านศึกษาข้อมูลหุ้นแล้วมีความสุขมาก อ่า เราคือเพื่อนกันครับ
อา
อ่า เราคือเพื่อนกันนะครับ บอกเลยว่าถ้า <coughs> เราทำแล้วมีความสุขเนี่ย มันแปลว่ามันการันตีว่าพี่ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า น้องจะสามารถประสบความสำเร็จบนเส้นทางนี้ค่อนข้างแน่ ค่อนข้างแน่นะครับนะ ก็ <coughs> ลองถ้ามีความสุขปุ๊บก็ทำได้ตลอดอ่ะใช่ไหมครับนะ โอเค ทีนี้แต่ถามว่าควรลาออกเมื่อไหร่ ควร เอ่อ proportion ของเวลายังไงนะครับ พี่บอกแบบนี้ สิ่งหนึ่งที่ <coughs> ไม่ค่อยมีคนพูดถึงนัก
เออ
นะ ไม่ค่อยมีนักลงทุน นักลงทุนพูดถึงนัก แต่พี่จะพูดถึงนะครับ <coughs> พี่บอกว่าหัวใจของการเงิน ของการลงทุน หัวใจของการลงทุนมีอยู่สามข้อ สามข้อ
อืม
นะ <coughs> เดี๋ยวฝากน้องคนที่แล้วด้วย นะ
อืม
ฝากน้องคำถาม คำถามที่แล้วด้วยนะครับ
ครับ
มีอยู่สามข้อ หนึ่ง นะ หนึ่ง นะ อ่านึกก่อนลืม หนึ่งต้องมีเงินลงทุน ใช่ปะ
อืม
สองต้องมีผลตอบแทนที่ดี ใช่ปะ
อืม
สาม <coughs> ต้องมีระยะเวลาที่มากพอ อ่ามีสามข้อ
อืม
อ่านะครับมีสามข้อนะครับสาม
อืม
factor <coughs> สาม factor แล้วกันนะครับหนึ่งเงินทุนต้องมี สองผลตอบแทนต้องสูง ขอโทษ <coughs> มีผลตอบแทนน่ะที่ดีนะจะสูงจะไม่สูงว่ากัน
อืม
สามมีระยะเวลามากพอนะครับ
อืม
ให้ <coughs> เงินนั้นมันงอกเงยนะครับน้องคนที่แล้วบอกว่าพอร์ตมันเล็ก
อืม
อ่าใช่ปะน้องคนที่แล้วบอกพอร์ตเล็กนะครับก็ระยะเวลาต้องมากพอ
อืม
นะสิบปียี่สิบปีเนี่ย
อืม
<coughs> พอร์ตจะโตแบบก้าวกระโดดแบบ hyperbola แบบ แรกๆมางี้โอ้พอร์ตเล็กพอร์ตเล็กพอโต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 โอ้โหมัน <coughs> มันโตแบบโตฉีกเลยนะนะครับนั้นข้อสามนะเข้าใจง่ายละมันเป็นเรื่องของเวลานะครับต้องมีเวลาให้มันมากพอนะครับ
อืม
มาดูสองข้อแรกครับ ไอ้ผลตอบแทนเนี่ย ผลตอบแทนจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความรู้
อืม
โอเคปะ <coughs> ผลตอบแทนจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความรู้ในการลงทุนขึ้นอยู่กับ <coughs> ข้อมูลที่คุณมีใช่ปะผลตอบแทน
อืม
แต่ข้อแรกเนี่ยนะเบิร์ตที่คนไม่ค่อยพูดถึง คือเงินทุน
อืม
<coughs> พี่บอกเคล็ดลับให้นะ วอร์เรน บัฟเฟตต์
อืม
ซื้อหุ้นตัวแรกๆคือใจโก้
คืออะไรวะ
ใจโก้เป็นบริษัทประกัน ที่อเมริกา
อืม
ใจโก้ไม่ได้โตมากนะ แต่บัฟเฟตต์ซื้อใจโก้เพื่อเอากระแสเงินสดจากใจโก้มาลงทุน
อืม
ซื้อเป็นตัวแรกๆ
แรก ๆ ที่บอกเด็ก ๆ เลยใช่เปล่าครับ?
ใช่
อืมสิบกว่าขวบ
<coughs> ใช่
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ <laughs> อันนั้นเด็กไป
อ๋อ เคยได้ยินน่ะ เคยได้ยิน เคยอ่านน่ะไม่รู้จริงเปล่า
ไม่ใช่ซื้อ คำว่าซื้อเนี่ยหมายถึงแบบซื้อแบบถ้าทั้งกิจการเลย
อ๋อ โอเค
อ่าโอเคโอเค ไม่ได้ซื้อหุ้นตัวแรกไม่ใช่ไม่ใช่
อา โอเค ซื้อบริษัทมาเลย
ซื้อบริษัทเลยใช่นะครับ
อืม
อ่ะพี่ยกอีกอีกหนึ่งเคสครับ อาจารย์นิเวศอ่า อาจารย์นิเวศเนี่ยนะฮะ
อืม
<coughs> ปัจจุบันนี้ มีการลงทุน ใน Q House
อืม
พี่ค่อนข้างมั่นใจว่ามูลค่าลงทุนเนี่ยไม่ต่ำกว่าแปดร้อยล้าน
อืม
แปดร้อยล้าน เพื่ออะไร มีเงินปันผล เป็นเขาเรียกว่า อะไรนะ asset play ก็คือ
เออ
<coughs> Q House ถือ Home Pro เนี่ย สามหมื่น กว่าล้าน แต่ Q House เองมูลมูลค่าแค่
อืม
สองหมื่น กว่าล้านเองนี่ยังไม่นับที่ดินอีก
อืม
สองหมื่น ล้านโอ้โหนะเรียกได้ว่า <coughs> เป็น asset play นะค่อนข้างปลอดภัย แต่เหนือสิ่งอื่นใด
อืม
เหนือสิ่งอื่นใด Q House ให้ผลตอบแทนปันผลประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์
อืม
ของแปดร้อยล้านเนี่ยปีนึงเท่าไหร่นะครับ
ห้าสิบ แล้ว
แปดห้าแปดหกสี่สิบแปดใช่ไหมประมาณห้าสิบล้านใช่ไหม
อืม
นะประมาณห้าสิบล้านนะห้าสิบล้านต่อปีนะ
อืม
เขาดร.นิเวศเนี่ยสามารถมีปันผลเนี่ยปีละหกเอ้ยห้าสิบล้านปีละห้าสิบล้านนะครับไปซื้อหุ้นตัวอื่นๆได้อ่าสังเกตไหมครับสิ่งหนึ่งนะที่
อืม
นักลงทุนไม่ค่อยพูดถึงกันคือเรื่องนี้ยกตัวอย่างอีกหนึ่งเคสพี่กวีชูกิจเกษมอ่าอันนี้แหละคงคงพอทราบกันดีนะครับ
อืม
แกเคยพูดไว้ใน Public นะใน Public นะว่าพอร์ตแกก็ก็หลายร้อยล้านอ่ะหลายร้อยล้านอ่าหลายร้อยล้านอ่านะครับแต่ทุกวันนี้พี่กวีก็ยังทำงานประจำอยู่เลยครับน้อง
อืม อืม <chuckles>
คุณโจลูกอีสานวันที่ลาออกจากงานประจำมีพอร์ตร้อยล้านแล้วนะครับ
อืม
ตัวอย่างเหล่านี้เนี่ย มันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่านักลงทุนทุกคนนะทราบดีครับว่าการมีกระแสเงินสดเข้ามาลงทุนสำคัญมากเช่นกันครับ
อืม
ทีนี้ลองคิดตามพี่ใหม่สมมุติถ้าเราลาออกมาลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะแหมนี้อยาก
อืม
Excel เลยเบิร์ต
อา เอาสิ
ได้เลยแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์ก่อนอ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าถ้าวันนี้เราแบบเฮ้ยอยากรีบเลยลารีบลาออกเงินรีบลาออกมานะลาออกมาลงทุนเต็มตัวเลยนะ
อืม
คำถามเรามีพอร์ตสักเท่าไหร่ดีพี่ขออนุญาตยกตัวอย่างพอร์ตน้องท่านหนึ่งนะพอดีน้องท่านนี้เป็นลูกศิษย์นี่แหละนะครับ สนิทกันด้วยเขามาปรึกษาว่าเนี่ยลาออกดีไหมมาดูกันนะเขามีพอร์ตห้าล้าน
อืม
อ่านะเราพูดชื่อ
แต่เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบนะ เรามีน้อยกว่าก็ ก็มีน้อยกว่า
ใช่
อือ ๆ
อาจจะให้ดูว่านี่ขนาดมีพอร์ตห้าล้านนะนี่คือขนาดพอร์ตเริ่มต้นด้วยนะพอร์ตห้าล้านบาทนะครับ
ครับ
เขามีค่าใช้จ่ายครับมี expense เดือนละประมาณ สองสามหมื่น
อืม
ก็ไม่ได้เยอะมากนะสิบสองเดือนครับก็ สามแสนหก
อืม
แต่น้องเขาท่านนี้นะครับ เป็นน้องที่เก่งครับ ลงทุนได้ผลตอบแทนประมาณปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าเขาได้มาปีละ เจ็ดแสนห้าหมื่น ครับ แต่เขามี
อืม
expense ปีละ สามแสนหกหมื่น
อืม
ไอ้ เจ็ดแสนห้าหมื่น เนี่ยนะฮะ เป็นผลตอบแทนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม
ก็ถือว่าถือว่า above average แล้วนะ ถือว่าค่อนข้างดีแล้วนะ
อือๆ
ค่อนข้างดีแล้วนะ
อืม
แต่ด้วยความที่เขามี expense สามแสนหกหมื่น ครับทำให้ผลตอบแทนจริงๆนะก็ต้องลบออก สามแสนหกหมื่น เหลือจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่า real return เพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่น
อืม
ซึ่งคิดเป็นผลตอบแทนเนี่ย
อืม
เพียงแค่ปีละ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อืม
เห็นไหมครับว่า <coughs> ถ้าเราเนี่ยนะมีพอร์ตยังไม่ใหญ่มาก นี่ขนาด ห้าล้านนะ ห้าล้านนะ
อืม
เงินหลักล้านนี่ก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะ
อืม
ยังสุดท้ายเหลือเงินมาทบต้นเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่น เอง
อืม
อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อ ดูต่อว่าอะไรครับ สมมุติ <coughs> ถ้าน้องท่านนี้ไม่ลาออก
อืม
ไม่ลาออก และสมมุติให้ด้วยว่าไม่เอาเงินทบไปด้วย หมายว่าไม่เอาเงินจากเงินเดือนทบกลับเข้าไปอ่ะ
อืม
เอาแค่ผลตอบแทนทบกลับอย่างเดียว ไม่ใช่ มาดูกันนะครับว่า <coughs> ผลตอบแทนเขาเนี่ยปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม สมมุติ สิบ ปีแล้วกันนะครับ <coughs> เงินตั้งต้นเดิมคือ ห้าล้านนะ เงินตั้งต้นเดิมคือ ห้าล้านนะครับ ผ่านไป สิบ ปีนะ ถ้าทบต้นนะครับ เดี๋ยวพี่ทำผิด มันจะกลายเป็นเงิน ยี่สิบ ล้านครับ
อืม
โดยไม่เอาเงินเติมเข้าไปเลยนะ
อืม
ยี่สิบ ล้านครับ จาก ห้า ล้านจะกลายเป็น ยี่สิบ ล้าน ด้วยผลตอบแทน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในทางกลับกันครับ
อืม
ถ้าเขาลาออกมา ผลตอบแทนเขาเนี่ยจะถูกลดทอนลงไปจนเหลือเพียงแค่ สิบ ล้านครับ
อืม
การทำงานประจำกับการลาออก นี่คือผลลัพธ์ครับว่ามันทำให้พอร์ตเนี่ย มันโตช้าลงมาก
อันนี้ สิบ ปีใช่ไหม?
สิบ ปีครับ
อืม
สิบ ปีครับ จาก ห้า ล้านเป็น ยี่สิบ ล้าน ด้วยผลตอบแทน สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่เนี้ยไม่ได้ว่าเป็นเจ็ด เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ จริง คือเขาทำได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม เพียงแต่เขาต้องเอาเงินส่วนไปใช้
อือๆ อือ ๆ
มันเหลือ real return แค่ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมครับว่าความมั่งคั่งอ่ะ
อืม
น้อยกว่ากันครึ่งหนึ่งครับ น้อยกว่ากันครึ่งหนึ่ง
แล้วถ้าเขาบอกว่า อ้าว ก็ที่เขาทำได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ เพราะเขามาเต็มเวลาหรือเปล่า?
พี่บอกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นความสามารถของ คนที่ทำได้ในแบบที่เป็นพาร์ทไทม์ครับ
อืม
พาร์ทไทม์ครับ ไม่ใช่ full-time ครับ full-time เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยเกินไปครับ
<chuckles> โอเค
ครับ พอคาดหวังสูงมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย <coughs> ความยากก็ยิ่งยากขึ้นไปอีกครับ หลายเท่า
อืม
อืม ประมาณ
อืม เพราะจะต้องไป ช เลือกหุ้นที่มันเสี่ยงขึ้น
ใช่ นี่ยังไม่พูดนะเบิร์ตว่าแล้วถ้าบางช่วงเวลาตลาดไม่เป็นใจล่ะครับ
เออ จริง
จาก ห้า ล้านเนี่ย มันเหลือ สี่ ล้านนะครับ บางช่วงที่ตลาดไม่เป็นใจ
อืม
มันเหลือ สี่ ล้าน แต่เรายังต้องจ่ายเงินอยู่อะ
อืม
นอกจากพอร์ตจะไม่โตแล้วเนี่ย พอร์ตลดด้วยนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยจากประสบการณ์คือ พี่ไม่ค่อยเห็น วี ไอ Success จริงๆเนี่ย ลาออกมาจากงานประจำนะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าผมว่ามันจะมาเปลี่ยนแรงกดดันเราด้วยเนาะ จ่ายอย่างเงี้ย
ใช่
เดี๋ยวมี Recession มีนู่นนี่
ใช่
ๆ มาเต็มเลยข่าวร้ายอะ แล้วถ้าเราไม่มีรายได้เข้ามา
ใช่
ผมว่าเราจะดู พอร์ต ทุกวันน่ะ <chuckles>
ใช
เออ แล้วเราก็จะฟุ้งซ่าน
่
เดี๋ยวก็ขาย เดี๋ยวก็ซื้อจนได้แหละ อืม
อืม คือมันจะ <coughs> ปัญหามันจะเกิดขึ้นไอ้วันที่ตลาดมันแย่ แล้วเราไม่มีตังค์ซื้อ
ใช่ เออ อีก อันนั้นอีก
ไม่มีตังค์ซื้อไม่พอ เราจะต้องใช้ด้วย หนักกว่าเดิมอีก
อืม
ราคาหุ้นตอนนี้ bottom อยากขายไหม ไม่อยากแต่ไม่มีตังค์ซื้อ
ไม่อยากอืม
ไม่พอ ไม่มีตังค์ใช้ ไม่มีตังค์กินทำไงอ่ะ
เออ อืม
เนี่ยมันจะเจอสถานการณ์ที่แบบ มันไม่ควรเป็นแบบนั้นน่ะ นี่คือเหตุผลที่เขาบอก เขาถึงบอกเลยว่า มันควรใช้เงินเย็นอ่ะ
อืม
อืม
แล้วเดี๋ยว
อย่าง อืม
เดี๋ยวพอโตขึ้นน่ะ เดี๋ยวมันจะมีรายจ่ายอย่างอื่นมาอีกนะ
แน่นอน
เออ เดี๋ยวมันจะมีมาอีกอะ จุกจิก ๆ แบบ
เดี๋ยวมีแฟน
บ้านรถ แต่งงาน เออ มีแฟน อะไรอย่างเงี้ย
แต่งงาน มีลูก โอ้โฮ ลูกเนี่ยตัวเลย
อืม
<chuckles>
<laughs> เออ แล้วทำไมไม่ไปทำงานประจำเกี่ยวกับที่มันใกล้ ๆ เรื่องหุ้นมากขึ้นล่ะ ถ้าชอบมาก
อืม
เออ เรื่องการเงิน เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าถ้าชอบเดี๋ยวนี้ ผมว่าบริษัทเขาอยากได้คนอย่างงี้นะ อยากได้คนแบบ willing ที่จะ learn เอ๊ย ที่จะเรียนรู้แบบแรง ๆ ประสบการณ์ไม่ต้องมีหรอก
อืม
เออ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนมันทำงานไม่ตรงสายกันทั้งนั้นน่ะ ส่วนใหญ่อะ
ใช่ เห็นด้วย
อืม
เนี่ย อย่างพี่ อย่างพี่กวีไง ใช่เปล่า?
จบอย่างอื่นมาใช่เปล่าครับ?
อืม เคมี วิศวะเคมี
<laughs> ที่ตลกคือเหมือนหัวหน้าที่ทำงานเก่าผม <chuckles> เออ มาบริหารโรงแรม จบเคมีเหมือนกัน <chuckles>
นะตรงสายทั้งนั้นนะ
เออ อีกคนหนึ่งเป็นหัวหน้า อีกคนหนึ่งเป็นตำรวจมาก่อน อะไรเงี้ย <chuckles> ไม่ได้ ไม่มีอะไรเกี่ยวเลย <chuckles>
คือมันไม่มันไม่พี่ว่าคนไทยนะทำงานตรงสายนี่โคตรน้อยวะ
เออ ใช่
เออเพื่อนในรุ่นเนี่ยไม่เห็นมีใครทำวิศวะเลยนะทำวิศวะกันน้อยมากเลย
เออ
เออไม่ต้องซีเรียสหรอกทำงานไปก่อนโหใจเย็น
อืม
<coughs> ใช้เวลาให้มัน <coughs> เต็มที่คือหนักหนุนนะแต่ว่า
อืม
<coughs> เชื่อว่าเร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 าทำควบคู่กันได้มีน้องคนหนึ่งนะครับลูกศิษย์นี่แหละเก่งมากเลยขยันมากเลยศึกษาหุ้นทุกวันเสาร์อาทิตย์แม่งไม่ไม่ไปดูหนังไม่เที่ยวอะไรเลย
อืม
เออศึกษาหุ้นทุกวันเออทำงานประจำได้ตามตามปกติเลยพอร์ตก็ดีมากเติบโตดีมากๆด้วย สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่พาร์ทไทม์นะ
อืม
ตรงข้ามอ่ะเขากลับเห็นว่ามีความสุขนี่ลูกศิษย์นะลูกศิษย์ส่วนใหญ่พูดแบบนี้ส่วนมากมีความสุขในการทำงานมากขึ้นด้วยซ้ำ
อืม
เพราะรู้ว่าสิ้นเดือนจะเอาเงินไปทำอะไร
อืม
อืมมี purpose มากขึ้นอะไรเงี้ยส่วนมากนะอืม
อืม
ใจเย็น
เอออันเนี้ย
โอ้ยร้อยล้านเลิก
เออ คือผมเห็นด้วยชัดเจนตรงที่ควรจะมีรายได้มาจากทางอื่นอีกอะ
อืม
ถ้า โดยเฉพาะเพิ่งจบใหม่อะ กับอีกเรื่องหนึ่งอะผมว่า ก็นั่นแหละ หนึ่ง คืออาจจะไปหางานประจำที่แบบเรา มันใกล้กับเรื่องหุ้นมากขึ้นน่ะ ซึ่งผมว่ามัน
อืม
ถ้าลองพยายามหาดูมันหาได้เยอะแยะเลย อะเราอาจจะกลายเป็นสนุกด้วย
อืม
ได้ ได้ทำงานเรื่องนี้ ได้เห็นเปิดโลกลึกขึ้น ได้เงินเดือน แล้วก็ได้ลงทุนด้วย ได้ศึกษาด้วย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
กับ สอง คือผมว่า อย่างคนที่แล้วด้วยนะ ผมว่าอาจจะลองแบบมองเรื่องทำธุรกิจดูอะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ธุรกิจมันก็เริ่มง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะมากอะ ใช่เปล่าครับ เออ ไอ้เรื่องขายของ อะไรเงี้ย โอ้โฮ แต่ก่อนคนจะขายที ถ้าจะขายดีนู่นน่ะต้องเอาเข้าห้าง เอาเข้าอะไร เดี๋ยวนี้ขาย Shopee Lazada ขายของมือสอง ขายอะไร ขายกันได้หมดอะ อืม
ใช่
แล้วถ้า ถ้ามัน generate เงินได้เร็วกว่าเงินเดือนน่ะ ผมว่ามันก็ดีกว่าเยอะไง
อืม
แต่พอดีเห็นว่าชอบเรื่องหุ้นมากก็เลยแนะนำแบบแรกไปด้วย แต่ผมว่าไอ้เรื่องทำธุรกิจอะมันก็ ผมว่าถ้าเราไม่เคยทำเลยอะ เวลาเราวิเคราะห์บริษัท ไอ้การที่จะเข้าใจในระดับแบบ แบบเดียวกับที่คนทำธุรกิจทำอะ มันก็จะต้องใช้เวลานานกว่านะ
อืมจริง
เออ อย่าง อย่างล่าสุดอะ อย่างพี่ช่วงหลังเนี่ยพูดเรื่องไอ้เงินอ่อนเงินแข็งบ่อยๆใช่เปล่า
ครับ
แล้วล่าสุดผมไปเจอเพื่อนไปเที่ยวด้วยกันมา เพื่อนมันทำแบบ
เออพี่
Hosting แล้วขายต่างประเทศอะ เออ อยู่ๆมันก็เล่าให้ฟังว่า
อืม
เออเนี่ยช่วงเนี้ยบาทอ่อนเว้ย แล้วกูทำมานานแล้วไม่ได้แลกดอลลาร์เลย ไม่ได้แลกมาแบบนานมากอะ เป็นสิบปีอะ <laughs> เออ มันก็แบบเต็มเหนี่ยวเลย <laughs>
เต็มเหนียวเลยพี่
เออ มาแลกช่วงเนี้ย โอ้โฮ แบบอู้ฟู่เลยอะ เออ เนี่ย เราก็เออว่ะ เนี่ยมันเห็นกับตาเห็นกับเพื่อนเนี่ย มัน มันได้ประโยชน์จากเงินอ่อนจริงๆอะ เออ เนี่ยพวกนี้ผมว่ามันต้องสัมผัสไง มันถึงจะแบบ เออ เนี่ย ไอ้บริษัทเนี้ยส่งออกนี่หว่า เดี๋ยวช่วงนี้เงินกำลังจะอ่อน ดังนั้นงบออกมามันต้องดีสิวะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมั่นใจกว่า เราไม่เคยแบบสัมผัสด้วยตัวเองอะ
จริง
อืม
เห็นด้วย
อ่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้น่าจะจุใจคน First Jobber นะ ตอบไปสองคำถามเรื่องเดียวกัน